สิ่งหนึ่งนอกเหนือจากที่ท่านผู้ชมติดตามข่าวสารนะครับหลายคนที่เป็นแฟนคลับในหลายๆช่องต้องบอกนะว่าหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นต้นไปเนี่ยนะครับต้องให้กำลังใจสำหรับผู้ประกอบการทีวีหรือเพื่อนๆที่ทำงานด้านสื่อสารมวลชนกันพอสมควรนะฮะ
ค่ะ
เพราะอะไรฮะเนี่ยอยู่ดีๆในเพจที่ชื่อจอดับนะครับเพจที่ชื่อจอดับ โพสต์แบนเนอร์นะฮะศพเกลื่อนวิภาคือน่าจะวิภาวดีนะครับ
อืม
ทีวีที่ดูเหมือนจะมั่นคงเป็นหนึ่งใน safe zone สั่งเชือดฟ้าผ่าเกือบร้อยศพ ขอพลังจงอยู่กับเพื่อนๆทุกท่านโอ้โหเห็นแบบนี้เสร็จนะฮะหลายคนก็ไปสแกนดูว่าเอ๊ะทีวีช่องไหนอย่างไรอยู่ย่านวิภาวดีรังสิตถ้าก่อนหน้านั้น
อื้อฮือ ค่ะ ค่ะ
Voice ที วี ก็ชัดเจนได้มีการออกมาประกาศว่าจำเป็นต้องหยุดยุตินะการประกอบทำธุรกิจหลายคนก็ยังเห็นว่าอาจจะไปอยู่ตามผังรายการที่เป็นอย่างช่องหลักของรัฐแต่คราวนี้นะฮะย่านวิภาเนี่ย
ค่ะ อืม มีช่องไหนอีก
มีช่องไหนอีกนะครับแต่เอาละเราเราเราในฐานะที่เป็นคนทำสื่อคนประกอบ
ค่ะ ค่ะ
กิจการด้วยกันนี่ก็ด้วยความเห็นอกเห็นใจกันนะครับแล้วก็ต้องให้กำลังใจกันสำหรับพี่น้องที่เป็นผู้ประกอบการครั้งนี้นะฮะนอกจากนั้นรายงานข่าวที่ได้มานะครับ
ค่ะ
ตัวของช่องดังกล่าวเนี่ยนะฮะเห็นว่าจะมีการปลดพนักงานที่เช็คมาตัวเลขกลมๆอยู่ประมาณ เก้าสิบกว่าคนนะครับเก้าสิบกว่าคนนะท่านผู้ชมครับ
อืม ค่ะ
ที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้จะเป็นการทำงานวันสุดท้ายหลังจากนั้นก็จะหยุดไป
ค่ะ
นะครับนอกจากย่านวิภาและย่านกลางกรุงนะครับอันนี้ปลดผู้ประกาศด้วย ไม่ใช่ย่านบางพลี
กลางกรุง <laughs> ค่ะ
นะฮะ
อืม ๆ แต่ย่านกลางกรุง
ถัดมา ย่านชานกรุงก็แล้วกันนะฮะ
อ๋อชานกรุง
ย่านชานกรุงเนี่ย ปลดฝ่ายข่าว
ค่ะ
แล้วก็มีทีมผู้บริหารชุดใหม่เข้าไปทำข่าวฝ่ายข่าวที่ทำกันมาตั้งแต่ดั้งเดิมเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
ก็ปลดหมด นะครับมีรายงานว่ามีการปรับเปลี่ยนวันจ่ายเงินเดือนด้วย
อืม ค่ะ
นะครับจากวันนี้ อีกวันหนึ่งเลื่อนไปเป็นสิ้นเดือนอะไรแบบนี้
ค่ะ
นะครับที่ทั้งหมดทั้งมวลไม่ได้ไม่ได้อยากจะสื่อสารอะไรวันนี้คือในภาพของการประกอบกิจการสื่อโทรทัศน์นะครับท่านผู้ชมครับมันไม่มีอะไรที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ
ค่ะ
หลายคนบอกว่าเอ้ยทำไมไม่เป็นแบบนั้นทำไมไม่เป็นแบบนี้เราต้องสู้เราต้องอยู่แนวหน้าคือหัวจิตหัวใจหรือการทำข่าวเรื่องอุดมการณ์เนี่ยผมเชื่อว่าพี่น้องทุกคนที่ยืนหยัดแล้วก็มั่นคงลุยไปด้วยกันแต่บางเรื่องมันต้องไปควบคู่กันด้วยก็คือภาคของธุรกิจเราอยากจะให้
ค่ะ
สถานีโทรทัศน์ของเราที่เป็นหนึ่งในฟันเฟืองเล็กๆเนี่ยนะฮะได้ยืนอยู่ได้ด้วยกำลังของเราเอง เราไม่อยากจะยืนอยู่ได้ด้วยใครที่ต้องมาสนับสนุนมาบริจาคมาทำนู่นทำนี่ให้เรา
มาเป็นตัวแปรค่ะ
ถึงเวลาเขาหยุดเขาเลิกไปทีวีมันก็ล่มสลายไปถ้าทีวีที่มีนายทุนหรือมีเจ้าของแต่วันนี้เราเลือกที่จะยืนได้ด้วยการพี่ผู้ประกาศสามหนุ่มต้องไปขายสินค้า
อืม
น้องเทคน้องป๊อปปี้ต้องไปทำกิจกรรมอยู่ที่เชียงใหม่
อืมออกกิจกรรม ค่ะ
คุณใหญ่คุณหมิวคุณม่วยต้องลงพื้นที่ลายกนกไปกับพี่กนกทำทุกอย่างทำทุกทางเพื่อที่จะได้มาซึ่งรายได้ซึ่งมาหล่อเลี้ยงคนในองค์กรเล็กๆนะครับประมาณ สองถึงสามร้อย คนแต่มันก็ใหญ่ใหญ่ในหัวใจนะครับหนึ่งมิถุนายนเราก็จะมีการปรับผังรายการแต่ต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าการปรับผังรายการครั้งนี้เพื่อที่จะบริหารห้วงเวลาแล้วก็ให้มันสอดคล้องกับภาวะของค่าใช้จ่ายที่เราต้อง
ค่ะ
support แล้วก็ต้องดูไปอุดในช่อง สิบแปด พูดง่ายๆ
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมอาจจะได้เห็นรายการบางรายการเอ๊ะขยับขึ้นบางรายการหายไปบางรายการมันไปค่อมอยู่ยกตัวอย่างเช่นรายการข่าวเป็นข่าวของ
อืม ค่ะ อืม
พี่หนุ่มกับน้องหมิวเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เดิมทีจะเข้า สิบแปดนาฬิกาตรงแต่หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นไปตามผังนี้นะครับรายการข่าวเป็นข่าวจะเข้าอยู่ที่
ค่ะ
สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที
โอ้ มาก่อน หกโมงเย็นค่ะ
มาก่อนหกโมงเย็นและจะขั้นมีมีเคารพธงชาติเนี่ยขั้นตรงกลางด้วย
เพลงเคารพธงชาติช่วงหกโมงค่ะ
นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยพอจบรายการของพี่หนุ่มอยู่ที่ สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีเบรกโฆษณาสิบนาทีแล้ว
ค่ะ
สองหนุ่มพี่กนกพี่จิระก็จะเข้า
อืม
สิบเก้านาฬิกายี่สิบห้านาที
ค่ะ
ไปจนถึง ยี่สิบนาฬิกามีข่าวพระราชสำนักขั้นนะแล้วก็มาต่ออีกทีตอน
อืม
ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีหลังข่าวพระราชสำนักแล้วก็จบรายการอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาที
ก็คือจบรายการเร็วขึ้น
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็แจ้งพี่น้องประชาชนนะใครที่เป็นแฟนรายการพี่หนุ่มเข้าเร็วหน่อย
อืม
แล้วก็ดูต่อเนื่องยาวจนจบพี่กนกนะฮะหลังจากนั้นก็จะมีหนังมีละครเติมเข้ามาก็ต้องคืนเวลาบางส่วนให้กับทางช่อง
ค่ะ ค่ะ
เจ เค เอ็นนะครับทั้งหมดทั้งมวลก็ทำเพื่ออย่างที่เราบอกเนี่ยแหละนะฮะว่าผู้บริหารไม่ได้อยากจะเอาใครออกผู้บริหารไม่อยากจะมีน้องๆต้องจากกันไปแต่อยากจะทำงานด้วยความเราอยู่เล็กแต่ว่าเราทำงานหนัก
อืม ค่ะ
เราทำงานเหนื่อยแต่ให้เราอยู่ได้ด้วยตัวของเราเอง
อืม
นะครับอันนี้ก็เอามาฝากย้ำรายการดีๆยังเพียบรายการที่เข้มข้นเสาร์อาทิตย์วาไรตี้รายการทอล์กดีๆก็เข้มข้นแน่นอน
ค่ะอ้าว ใช่ ค่ะ ใช่ แล้วก็จะเห็นชัดก็คือช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์
นะ
เพราะว่าจะตรงกับวันที่หนึ่งวันที่สองมิถุนายนนะคะ
ครับ
ก็มีการปรับเปลี่ยนช่วงเวลาค่ะในวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปเวลาใหม่ตามผังนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถติดตามได้แคปหน้าจอได้หรือว่าติดตามทางเพจของแฟน Top News ได้นะคะแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งรายการที่น่าสนใจค่ะที่อยากจะพูดถึงเลยนะ
ครับ อืม
ก็คือสารคดีตอนพิเศษ โดยคุณสุภชัยเจียรวนนท์ค่ะ ประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์ผู้คว้ารางวัลรัตนราชสุดาสารสนเทศประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะนี่จะเป็นตอนพิเศษที่อยากจะให้คุณผู้ชมติดตามนะคะที่มาที่ไปก่อนจะได้รางวัลและหลังจากได้รับรางวัลแล้วแรงบันดาลใจต่อไปค่ะติดตามชมได้นะคะสารคดีตอนพิเศษตอนแรกเรื่องราวและแรงบันดาลใจของคุณสุภชัยเจียรวนนท์ประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์ผู้คว้ารางวัลรัตนราชสุดาสารสนเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลเกียรติคุณสูงสุดสำหรับบุคลากรทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะติดตามรับชมได้ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมก็คือวันนี้ค่ะคุณผู้ชมเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีทาง
อื
เจ เค เอ็น สิบแปด
ม
Top News ค่ะโดยมีพี่ธีระนะคะดำเนินรายการค่ะ
ครับ อืมน่าสนใจนะฮะ
ค่ะ
คือบ่ายโมงสี่สิบนาทีของวันนี้ก็รอติดตามกันแล้วกันนะครับ
หลังท็อปข่าวเที่ยงนะคะ
อ่าท็อปข่าวเที่ยงนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะฮะ เอาละไปดูกันหน่อยนะเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาโอ้โหการ์ตูนการเมืองเนี่ยเดือดไหมเข้มข้นไหม
ค่ะ ก็เข้มข้นนะเพราะว่ามันจะต่อยอดไปถึงประเด็นที่เราต้องติดตามต่อนะคะเอามาเริ่มกันที่ยุคแสนสำราญกันบ้าง
อ้าว ยุคแสนสำราญ
ค่ะหนึ่งช่องการ์ตูนค่ะจริงๆควรนอนควรพักผ่อนควรหลับให้สนิทใช่ไหมคะพี่หนุ่มบนเตียงนอนแล้วเนี่ยแต่ปรากฏว่าคนที่เป็นภรรยาค่ะถามบอกว่าคุณนิดเป็นอะไรทำไมถึงนอนไม่หลับน่ะนะเพราะว่าลักษณะคุณนิดไม่ไม่ไม่ปกติแน่นอนคุณนิดบอกว่า
อืม อืม เอ๊ะ ดูมือดูมือซ้ายขวาโอ้โหจิกหมอนนั่นเลยนะ
เออนอนหงายปกติไม่ได้เพราะอะไรต้องนอนคว่ำบอกว่าอ๋อชนักมันติดหลังด้านล่างบอกว่าจากนี้ไปคงหลับยาก
อ่า โอ้โห
ชนักเรื่องการแต่งตั้ง
ชนะเรื่องที่ สี่สิบ สวไปร้องศาลรัฐธรรมนูญและก็คดียังค้างอยู่อย่างน้อย
อืม เออ ค่ะ
สามสิบ กว่าวันจะเดือนหรือจะไม่เกินสองเดือนนี้
ค่ะ
หลับยากแน่นอนนะฮะ
หลับยากค่ะนี่ยุคแสนสำราญโดยบัญชาคามินค่ะต่อกันที่เศรษฐกิจเศรษฐกวนโดยเงาค่ะ
หลับยากแน่นอน ฮะ
ช่องแรกนะคะเป็นการขึ้นศาลบรรยากาศบัลลังก์ศาลค่ะ
อืม
ศาลเนี่ยท่านก็ถามเลยบอกว่านายกเศรษฐาจะชี้แจงอย่างไรที่มีผู้ร้องว่าท่านผิดจริยธรรมจากการตั้งคุณพิชิตเป็นรัฐมนตรี ท่านนายกค่ะบอกว่าข้าแต่ศาลถ้ากรณีแต่งตั้งรัฐมนตรีสังคมเป็นพยานได้ว่าไม่ใช่ความผิดผมครับอ้าวศาลท่านก็ต้องถามต่อแล้วค่ะต่อมาแบบนี้ศาลท่านถามบอกว่าอ้าวการแต่งตั้งรัฐมนตรีจะไม่ใช่ความผิดของนายกได้ยังไงท่านนายกตอบว่าอ๋อใครๆก็รู้ครับว่าคนแต่งตั้งรัฐมนตรีคือคุณทักษิณผมไม่เกี่ยวโอ้ชี้มือไปนู่นเลยค่ะ
ดูหน้าศาลศาลบอกอีหยังวะ
เออเออ <laughs> นี่เศรษฐกิจเศรษฐกวนโดยเงาค่ะ
เออโอ้โห
เออ
นะหลายจริงๆนะครับ
นะ ใช่แล้วก็ปิดท้ายกันแนวหน้าการ์ตูนโดยคุณพจน์กันบ้างค่ะประเด็นที่บอกว่า สี่สิบ สวใช่ไหมคะมีการเคลื่อนไหวยื่นถอดถอนค่ะแต่ว่าคนเนี่ยที่ออกมาออก action หน่อยนะ
อืม
เขาขี่บนก้อนเมฆนะพี่หนุ่ม
มีอะไรอ๋อมี
เออขี่บนก้อนเมฆแล้วก็มี
ชายหน้าเหลี่ยมเนี่ยนะ
ใช่ปรมาณูไหม
มีมีจุกข้างบนด้วยนะเหมือนเหมือนเหมือนเทวดาไหมอ๋อเหมือนเทวดาเหมือนเทวดามาบนก้อนเมฆ
เทวดาเทวดาเทวดาใช่แล้วก็มี ระเบิดเหรอคะหรือปรมาณูเล็ก
อืม <laughs> ปรมาระเบิดนะ
นี่ นี่เขาบอกว่าบอกว่าใครอยู่เบื้องหลังถอดถอนนายกใครเคลื่อนไหวอะไรผมรู้หมดแหละแค่ยังไม่อยากเช็คบิล
อ่า อ่า
นี่ถ้าเช็คบิลเมื่อไหร่จะปล่อยเจ้าตัวนั้นในมือแล้วค่ะลงไปใส่รถรถถังค่ะ
อ่า อ่าเหมือนเปิดศึกเหรอเหมือนเปิดศึกกับรถถังเหรอ
เออ สัญลักษณ์ว่าใครในกลุ่มรถถัง
โอ้โห อำนาจเก่าหรือเปล่าหรืออย่างไรอ่ะ
ค่ะส่วนคนที่เป็นน้องสาวค่ะเครื่องบินเนี่ยลอยลำแล้วนะคะ
อืม <laughs> ลงจอดไม่ได้
รอ
<laughs> อยากใหญ่ขึ้น
<laughs> เออรอจะ take off แล้วนะคะ
แมง โอ้โหบันไดก็มารอพร้อมหมดทุกสิ่งทุกอย่างเหลือแค่อย่างเดียวให้ได้กลับประเทศเท่านั้นเองนะฮะ
landing ใช่ ใช่ ใช่ด้านล่างเลยบอกว่าปากแจ๋วอย่างเงี้ยน้องปูจะได้กลับบ้านกี่โมงคะพี่แมว
<laughs> โอ้โหร้ายจริงๆภาพเดียวนี่นะเอออธิบายได้ครบจริงนะฮะคุณครับ
แนวหน้าการ์ตูนค่ะ ค่ะ
มาฝากท่านผู้ชมกัน
เออ ค่ะ